นี่พี่เป็นเมนูที่ผมแบบชอบมากที่สุดในวัยเด็กเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
แต่ต้องกินกับข้าวเหนียวเราทำอย่างงี้พี่
ยังไง
ตัวดี
เราได้ปูมาตัวหนึ่งงี้ใช่ไหมพี่เราย่างเงี้ยครับแห้งๆเสร็จปุ๊บเราแกะเงี้ยมันจะเป็นมันอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
เราเอาเกลือพี่ใส่ไปนิดนึง
จริง
แบบนี้แล้วก็เอาข้าวเหนียวอะบี้เข้าไปเลยครับแล้วหยิกปากปูออกมาเงี้ย มันจะติดมากับ
อืมแล้วก็โจ๊ะ
ใช่มันจะติดมากับข้าวเหนียวนี
แล้วมึงก็โซะไปเลยเหรอ
่
แม่งเหมือนเอาข้าวเหนียวมาแทนกระดองอะเนาะ
ใช่แล้วก็แบบ
เออ
ก็ได้
แล้วนี่แหละ เป็นไงแซ่บ
เหรอ มัน
เอาไหมผมทำให้พี่ เอาไหมพี่
อ่ะพี่โยไป
อ๋อ
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่
ถ้าสายแกงสายอะไรอันนี้มันจะแบบ
อืม เออ
มันจะแบบรสชาติบ้านๆนะพี่
เออ เออเหมือนข้าวเหนียวที่เขาจี่กับไข่อะหมูไม่แย่
หรือแบบ กินแบบบรรยากาศทุ่งนาพี่ใช่รสชาติแบบง่ายๆอะไรเงี้ย
หมู
อร่อยมากอ่ะ
ฮะ
ขอบคุณมากครับพี่ผมได้ยินแบบนี้
จริงว่ะ
ไม่ค่อยเป็นคนชมพี่อยู่คนเดียว
เผ็ด เหี้ย
อร่อยมาก
เหล็กกูแตกหมดแล้ว
<laughs>